ภาษาไทยใช้ให้คุ้ม ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่าเพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชม คำว่าชนะ ชัย ชัยชนะ คำเหล่านี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับคำว่าชัยเนี่ยเราสามารถมีได้คือเรามีชัยได้โดยไม่ต้องเฉพาะเจาะจงว่าเป็นชัยเหนือใครคำว่าชนะเราก็สามารถเป็นผู้ชนะได้โดยปราศจากผู้แพ้ทีนี้พอเพิ่มคำว่าเอาความรู้สึกเปลี่ยนไปนะครับนำคำว่าเอาไปบวกกับชัยเป็นเอาชัย อย่างนี้ยังให้ความรู้สึกไปในทางที่ดี แต่พอนำคำว่าเอา ไปบวกกับชนะเป็นเอาชนะ คราวนี้ความรู้สึกไปในทางลบแน่นอน แต่พอเอาคำสองคำนี้มาใช้ด้วยกันเป็นชัยชนะกลับช่วยเพิ่มความหมายให้ซึ่งกันและกันเช่นเราพูดถึงชัยชนะของนักกีฬาเป็นทั้งการประกาศชัยว่าเขาเป็นผู้มีชัย และเป็นการประกาศถึงความเป็นผู้ชนะ ชนะตัวเขาเองเขาจึงสามารถที่จะทุ่มเทซักซ้อมจนมาถึงวันนี้ ชนะใจคนดูด้วยลีลาการแข่งขันที่น่าสนใจที่สำคัญที่สุดน่าชื่นชมที่สุดงดงามที่สุดคือ ชนะใจคู่ต่อสู้ครับ ทั้งชัยและชนะเป็นอะไรที่เราทุกคนต้องการนะครับแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญคือหนทางสู่ชัยชนะ จะต้องบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่คู่ควรกับชัยชนะนั้น ไม่ใช่ชัยชนะที่ได้มาด้วยการโกง ผู้ที่สามารถครองใจสมานสามัคคีได้ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่เชียร์เราฝ่ายที่ไม่เชียร์เราจึงเป็นผู้ที่ชนะอย่างแท้จริงเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนเป็นชัยชนะที่ปราศจากผู้แพ้เป็นชัยชนะของสัตบุรุษ คุณผู้ชมครับภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง รุ่มรวยภาษาไทยใช้ให้คุ้มเรามาช่วยกันครับ คำว่าชนะ ชัยชัยชนะใช้ให้คุ้มสวัสดีครับ